เฮ้ยเป็นไปได้ไง
เห็นไหม
ตัวเดียวอะ
ทหาร อ๋อ ชี้ให้ย่าดูชี้ให้ย่าดูเหมือนอยู่ใต้ทะเล
<laughs> ดูหน้าดิ หน้าหรือเปล่ามัน
อันนี้กำลังจะเดินทางไปสวนสัตว์กันแล้ว ใช่ไหมคะ โอ้โห ยังแปรงฟันอยู่เลย เนาะ เราจะไปมอนเตอร์อควาเรียมแต่ตอนนี้ฝนยัง กำลังตกเลย
คุณมาถึงแล้ว
นี้เราก็มาถึงแล้วนะคะมอนเตอร์อควาเรียม แต่ว่าตอนนี้ รอลูกสาวตื่นนะคะลูกสาวจ๋าหลับ เดี๋ยวลูกสาวจ๋าตื่นแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะ <laughs> มือยังถือแป้งอยู่เลย อันนี้ก็ถึงแล้วนะคะมอนเตอร์อควาเรียมเดี๋ยวจะพาเด็กๆเข้าไปดูสัตว์ข้างในว่าจะมีอะไรบ้างแต่ว่า เราไปซื้อบัตรกันก่อนดีกว่าค่ะ ซื้อบัตรก่อน ไปพี่ปานไปวัดส้นสูงก่อน พี่ปานวัดส้นสูงก่อนเกิน100อันนี้ก็จะมีบัตรผู้ใหญ่150นะคะแล้วก็บัตรเด็ก100บัตรเด็ก80 บาท นี่เราไปซื้อตั๋วมาแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าข้างในกันแล้วนะคะใช่ อันนี้ให้เขาเช็คบัตรก่อน ค่ะ ค่ะโหเข้ามาก็เจอปลาเลย คนไม่ได้ใส่รองเท้ามาให้หรอกค่ะ ว่าจะเข้าไปเอาอะไรแล้วก็ลืมเลย
ไม่ได้เดิน
นี่ไหน อันนี้ตัวอะไรพ่อ
ปลาดูด
ปลาดู ปลาดูดแล้วเนอะโอ้โห ปั
ปลาแรดตัวเบลอเลย
นดูเกล็ดมันดิเกล็ดใหญ่มากดูดิ
ปลาแรดตัวแดงเนี่ย
อันนี้เจอกระดูกแล้ว
ปลาดูด ปลาอื่นไม่ตกใจ ต้นใจปลาดูด
<laughs> เขาบอกว่าห้ามยื่นมือลงในบ่อนะ เห็นไหม
ให้ดิจุ่มมันเนี้ยจุ่มเข้าไป
ทานขนมปังไปดูพี่จ๋าให้อาหาร
จุ่มเข้าไป เฮ้ยเนี่ย
ปลาคาร์ฟก่อน นี่ค่ะ
ตัวเดียวเลยโอ้โห
โอ้โห นะ พี่ปานทำยังไงน้ำกระเด็นเต็มเลยพี่ปาน
เฮ้ยเป็นไปได้ไง
เห็นไหม
ตัวเดียวอะ
ใช่สองหัว อ๋อชี้
เพื่อนๆมันจะแย้งกันไปนะ
น้องปังชอบ
น่ะ โอ้มีงูด้วย
เดี๋ยวนี่ อันนี้คือจริงๆใช่ไหม
ต้องจริง
ตาไม่กระพริบเลย ครับ ดูงูดิหาพ่อไปดูงู อุ้ย
อุ้ย
ตกใจ ตกใจเลยนะปัง ปังตก
เฮ้ย
อุ้ย
ท่านนั้นนี่
<laughs> ตาไม่กระพริบเลยน่ะ สัตว์เปล่า
ตัวอะไรปัน
ตามตัวอะไร
ตัวอะไร
ขนมปังตัวอะไรนี่ ขนมปัง นี่ตัวอะไรนี่คะ
ลูกแพะอะ
นี่ค่ะขนมปังนี่ตัวอะไรนี่ เห็นไหมคะโอ้
วิ่งมาเต็มเลย
โอ้ เป็ดซ้ำคะไป จ้า ถามว่าชอบเหรอ
ชอบ
แม่ดูควายมันเลย
โอ้
ฟันเยอะนะ
คุณปังโอ้
ฟันเยอะนะ
เราเตี้ยไปเลย
อุ้ย ลิงกระรอกน่ารักจังเลยดูดิน่ารักพี่ปันพี่ปันพี่ปันดูหน้าดิน่ารักมากเลยตัวน้อยนึงนี่
น่ารักกันสิ ไอ้ตัวนี้ตัวอะไร
ตัวอะไรคะ ตัวอะไรไปอ่านป้ายข้างหน้าสิพี่ปัน
ไปแย่นิ้วป่ะ
อย่าแย่นิ้วเข้าไปนะลูก
จิกกว่าเนี่ย
นกอะไร นกแคทโซเอรี่
อุ้ย
ระวังกัดนะเขาเขียนว่าระวังกัดเห็นไหมจ้าใช่จ้ะ ฉลาม
ดูปลาฉลามดิ
ปลาฉลาม
ตัวอะไรเนี่ย
มาไล่ให้มาไล่ มาไล่มอลเล่
นั่นก็คือเขาไก่
โอ้สนใจข้างหลัง ใช่
อ๋อ
อันนั้นตัวอะไรที่งู
ตื่นเต้นเลย
อยู่อ่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นคราวนี้ไม่มีร้องแน่นอน
ตัวอะไร
น่ะ
นั่นน่ะ
นกอีมู
เออมาไล่ไงมาไล่มอลเล่อะ คนละพันกันมีตัวเรื่องใช่ปะตัวเรื่องจุด
นกอีมู
บาง
ก็จะร่มรื่นจะมีหลังคาแล้วก็ไม่ร้อนนะเย็น ดูจากบรรยากาศแล้วเย็นสบาย
แล้วมีตกป่าด้วย
ไหนอะ
นี่
ตกบ้าให้อาหารมันลองดูดิ ให้อาหารปลานี่เหรอ ใช่ปะคะ แล้ว อันนี้คือเท่าไหร่คะ
อัน20 บาทครับ3 อัน 50
อ๋อ
ปานลองตกดิ
อันละ20 3 อัน 50ให้อาหารแบบนี้ เห็นไหม
ตกปลา
ให้อาหารให้อาหาร เอาลองดู พี่ปานมานี่เร็ว
ไหนอะไม่เห็นตัว
อันนี้นี่ตกปลากันนี่
โอ
ตก้ได้ไง
หยิบยังไงให้เกี่ยวก่อน
ตัวอะไรยาวๆวะนะ
<laughs> คุณค่ะพี่ปาน
เห็นไหม
พี่ปาน
กระโดดเลย
เอาอะ
อ่ะ ให้อาหารให้อาหาร
เดี๋ยวปันให้เอง
พี่ปานให้อาหาร
นะ
เฮ้ยกินแล้วโอ้ไวมากดีกว่าค่ะ
ตัวใหญ่ <laughs> นี่กระโดดมาก่อนเลย
พี่ปานลิงกระโดดมาก็พี่ปานอย่าเอานิ้วไปจับกรงเลยนะ
ได้แย่นิ้ว เนี่ย เนี่ยแคทโอ้
<laughs> เข้ามาในนี้ก็จะค่อนข้างเย็นนิดนึงไม่แน่ใจว่ามีแอร์ปรับอากาศหรือเปล่า
มีจระเข้
แต่รู้สึกเย็นกว่าข้างนอก
อยู่มาทางนี้มาทางนี้ งูมันฉกเอา
มีงูเหรอจะดูโอ้โห นมปัง
ตัวใหญ่อะนะ ตัวใหญ่อะ
โหปันดูแต่ข้างล่าง
ใช่มีแอร์ปรับอากาศจริงด้วยค่ะหมายถึงว่าเย็น
ข้างบนนั่นตัวเบลอเลย
นี่ไงตัวนี้อะ
อุ้ยตัวนี้สวยนะ
ไหนอะ
สีแดงเนี่ย
ความตื่นเต้นของขนมปัง
เห็นนะ
อ่ะ
ไม่เห็น
ปันไม่เห็น
ความตื่นเต้นของขนมปังชี้ใหญ่เลยชอบ
อ๋อ
อู้ งูอะไร
เห็นป่ะเห็นป่ะ
เห็น
สีแดงเห็นป่ะตัวนี้นะ
พ่อ กิ้งก่าอะไรขา เหมือนงูเลย
อ่ะ
เหมือนงูเลยกิ้งก่าอะไรขา
นี่ก็ ใช่เหรอ
ใช่สิ
เนี่ยปลาไหล
<laughs> ไม่ใช่
มันเหมือนปลาไหลเนี่ย
พี่ปันตัวอะไร
เนี่ยตอนอะไรจะให้ดูตัวเนี้ย
เป็นไรนะ
เป็นโรคค่ะ
มันลอกคราบ ทำไมมันลอกคราบอ่ะ
อันนี้มันคือเกล็ดของมันใช่ไหม งูอ่ะ
งูเห่าเพื่ออะไร
เกล็ดใช่ไหม
มีเกล็ด
เนี่ยแม่อันเนี้ยมันกำลังลอก ตัวอะไรเนาะ ในวิชาเกินสัตว์โลกอะตัวนี้ วิชาเกินปะที่ในวิชาเกินปะ
ซาลาแมนเดอร์
อ๋อซาลาเมนเดอร์
ซาลาแมนเดอร์
ก็อยู่ในวิชาเกิน
นี่
อันนี้ม่าน้ำ
นี่ค่ะ
ม่าน้ำ
ปลา เห็นปลาไหมคะ อ๋อ ชี้ให้ย่าดูชี้ให้ย่าดู
อันนี้
ชี้ปลาให้ย่าดู ชี้ให้ย่าดูปลา
ปันจะไปยืนบนนั้น ยืนข้างล่าง
อุ้ยชอบ ลงปังชอบ ปลาเห็นไหมคะ
ตื่นเต้นเลย
ตื่นเต้นตื่นเต้นดูดิดูดิ
<laughs> นะ แค่ปลาแค่บอกปลาขับ
ครับ
มีปลาแซลมอนด้วยนะ
ไม่บอกว่ามันเจอตัวอะไรตรงนั้นอ่ะ
บุญอ๋อ โอ้ยพี่ปาน
อุ้ย
ใต้ทะเลเหมือนอยู่ใต้ทะเล
<laughs> ดูหน้าดิ หน้าหรือเปล่ามัน
ได้อะ
เนี่ย
ไหนอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่ป่ะ
ปากมัน
เหมือนอยู่ใต้ทะเลเลยนะ
หน้า นี่ตาป่ะ
ใช่ไหมเหมือนอยู่ใต้ทะเลเลย
ปากกับตา
ใช้ตาป่ะ
ใช่
ใช้เลย
มีปากกับตา
ใช้เลย
ตูด
<laughs> เมื่อมันยิ้มอยู่ป่ะ
นี่ค่ะเห็นปะนู่นข้างบน
น่าจะเป็นปากนะอยู่ข้างล่าง
มีปากกับเบ
ปากกับจมูกมัน ใช่ไหม
แมม แมมแมมแล้วนมปังจะแมมแมมแล้ว
ปลาจะแม่ปลาอะไรให้ปลา
นมปังบอกว่าแมมแมมแมม
ปลาอ้วนเนี่ยจะแม่มนะ
<laughs>
จระเข้
วู้ ไหนอะ แมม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 
ไม่ใช่ให้ขึ้นมาขึ้นนี่ก็มาทำ
โอ้ ตื่นเต้นตื่นเต้น
อันนี้จะโซนแบบทะเลใช่ไหม
ก็ ปลา หลายสายพันธุ์
อุ้ยอุ้ยเมื่อเดินเข้ามาลึกขึ้นลึกขึ้นอ่ะ
อันทางนั้นมีอะไรอ่ะ
ทางนั้นบันไดครับไม่ต้องมีต้นครับบันได
ไหน
ปลาไปเรียนยาป่ะ
ปลาปิรันย่า
มีไหม
นุยไม่รู้เลย
ไม่เหมือนมีปลาไปเรียนยาเลย
เนี่ย
กว้างกว้างใหญ่มาก
ไอ้ใช้ชนะปากเป็ดอ่ะ อันนี้ชนะปากเป็ด
อ่านป้ายสิใช่ใช่
ปันทำเป็นเอาปันทำเป็นเหยื่อปลาช่อนมั้ย
<laughs> ปลาช่อนจะกินไหม
ไอตัวเนี้ยรู้แล้วว่าตัวจริงแต่ไอตัวนู้นอะตัวจริงตัวปลอม
อ๋อตัวรูปปั้นเนี่ยเหรอ
ใช่
รูปปั้นนะต้องปลอมดิ ปัน
ปลาดุกจิ๋ว
ตัวอะไรนะ ปลาดูด นี่ป่ะ
อุ้มดูทางนี้หน่อย
อุ้มดูทางนี้หน่อยพ่ออุ้มดูทางนี้หน่อย
ดูอะไรอ่ะ นี่ตัวอะไรโอ้นี่ไง ปลาจระเข้ป่ะ
Alligator platinum
อ่าฮะ alligator
มันจระเข้เลย
นี่อันนี้ก็จะมีให้ไปถ่ายรูปในนี้ด้วย เอาหัวเข้าไปในนี้ได้
ไปดิ
อ่ะไปเดี๋ยวลองไปดูก่อนอ่ะฟังอยู่กับย่าก่อน
นู่นไงไปแล้วคนไป ลุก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 ดูสิ
ยืนไม่เห็น
อ่ะปะ
ลุก
อ่ะ
อย่างเมื่อกี้
ปังอยู่นี่ก่อน
หัวโผล่วะ
นี่
เฮ้
ฮ่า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 
อุ้ยเขาไปอยู่ในตู้ไหนอะ
มานี่มานี่
เฮ้ยเขาไปอยู่ในน้ำได้ไงอะ เรียบร้อยปลาบางมิด
ทำอะไรขนมปังทำอะไรอ่ะ <laughs> จ้า
เต่าอัน
อย่ายื่นมือลงไปในบ่อ
โห ตัวใหญ่กับป่านนี้นะ
ใช่ตัวใหญ่กว่าปันอีก
ข้องจริงวะ
เอ๋
ไม่ขยับเลย โอ้ขยับแล้ว นี่เนี่ย
ให้ได้ ให้ป่ะ ไป เอานี่ไป กี่บาท
ทำอะไรฮะไป
ให้อาหารให้อาหาร ไปดิ ไป อันนี้จะให้อาหารปลา alligator นะคะซื้อตรงนี้ค่ะ
เอาอะไรดีครับ
เอาปลา
ปลาเนาะ
ค่ะ นี่ คือไปหาพ่อก่อนไปหาพ่อก่อน
ตัวใหญ่เนอะตัวใหญ่ ตัวเล็กก็ได้
โอ้ย หลบปังหลบนี่ก่อนหลบปังหลบนี่ก่อน กินยัง
นกอะไรอ่ะ
นกฟลามิงโก้นี่อันนั้นนกกระเรียน ฟ้าเนี่ยไปนะเดี๋ยวนกจิกนะ
มีพุ่มด้วยล่ะ กระเรียนมงกุฎ
นกฟลามิงโก้พ่อมึงนกฟลามิงโก้
กระเรียนมงกุฎ เนี่ยก็มีใครเอาอะไรไปติดบนหัวเลย
ไหน
กระเรียนมงกุฎอ่ะ
<laughs> เยอะมาก
เต่าตัวใหญ่
เต่าตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
เต่าหลับ
แค่นี้น่ารัก
เต่าหลับ นี่ตัวอะไร
ไหน
เนี่ย
ไอตัวนี้เหรอเดี๋ยวนะ กวางลาวอินเดียโอ้ยไม่ใช่กวางลาวอินเดียอยู่นู่น
กวางที่ไหนแล้ว
พาราอะไรอะพาตาโกเนียมพาตาโกเนียนมาล่า
ฟันตัวอะไรเนี่ยหนู
<laughs> ฝนตกเหรอ
คือกระต่าย
เลี้ยงมือตัวที่กระต่าย
กระต่ายอ่ะ
เราจะไปกันต่อนะเรายังไม่ออกนะเพราะว่ามันไม่มีทางออก
นะยังไม่มีทางออกเหรอ
ใช่ยังไม่มีทางออกเลยหรอกเลย
พี่ปานบอกว่าเราจะไปกันต่อเรายังไม่มีทางออก <laughs> มีแต่
ไหน
ล่างอย่างล่าง
ทางเข้าเรื่อยๆเลย
บนหัวบนหัว
โอ้ยังไม่หมดเลย
มีทางขึ้นไปชมนกข้างบนด้วยนะคะ นี่ขึ้นทางนี้ อันนี้ค่ะ ขึ้นทางนี้
แล้วนมปังจะขึ้นมาไง
ก็
นมปังขึ้นมาได้ป่ะ นมปังขึ้นป่ะ
พ่อขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลยเดี๋ยวอยู่กับหนูปังตรงนี้
ไปปาน ไปดูนกกันดีกว่า
นี่ไง
ไหน นี่ไงที่ปั่นขี่มาเมื่อกี้เนี่ย เพราะว่าทั้งบนอะไรอะ ไปดูสิ มีอะไร นี่ สวยไหม
มีนกฮูกด้วย นี่ตรงนี้สวยกว่า
ตัวนี้ ตัวสีฟ้าโอ้นี่นกห้องโยกไหม ห้องโยกก็นกแก้ววะน่าใช่นกแก้วนะ
ไอตัวเนี้ยน่าจะเป็นตัว
มานี่
แปลก
นกเขาไดมอนด์
เนี่ย
นี่มีไข่ด้วยใช่ปะ
เห็น
นกเขาไดมอนด์
ทำไมไข่มันจะเสียปาก
มันนกกระทาเลยเนาะ แต่ตัวเล็ก
อันนี้เราเดินมาก็ เจอทางออกพอดี
เจอทางออกแล้ว
ที่เราฝั่งนู้นที่เราเข้าไปกันเมื่อกี้นี้
อ๋อ
อันนี้เราก็ดูเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะพาขนมปังไปกินข้าวนะคะขนมปังแหม่มๆหิวข้าวแล้ว นะคะทางออก ทางนี้ได้นี่ไง
ไม่ไปเรียน
ถึงแล้วนะคะ สถาบัน วิทยาศาสตร์ทางทะเลค่ะข้าง